อ๋อไม่ใช่ปูนะมันเป็นไอ้อะไรวะ
ระวังไอ้นั่นน่ะเห็นไหม
โฟมให้ระวังระวัง
ระวังเสาเห็นไหม ตะแกรงอาจจะต้อง
มันจะบาดนะ
มันจะบาดนะ เอาความเสาไว้ได้ไหม
เออเฮ้ยพอดีเลย
ท่อแรงดันรุ่น 10 ออก 10 หมุนซ้าย รุ่นท็อปยาว 6 เมตรครับ มาพร้อมอุปกรณ์ช่วงท้ายแทรกเตอร์นะครับ แทรกเตอร์เป็นยันมา40 แรงครับวันนี้ เดี๋ยวดูน้ำปลายด้วยกันนะครับ
หนักแล้วมันหนักนะ
พาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำออกปลายทางด้วยกันครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากเฮียอดุลให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับ เยี่ยมครับ ขอบคุณครับเฮีย